คนทุกคนมีพลังแห่งความพัฒนา มีพลังแห่งการเรียนรู้ ถ้าเฮาบ่มีการพัฒนาปุ๊บนั่นแหละคือเฮาบ่ได้เปิดพลังของเฮาดังนั้นสิ่งแรกก็คือเฮาต้องปลดปล่อยไม่ครอบงำ
ของ CBMC ผลิตภัณฑ์ในชุมชน ผลิตโดยคนในชุมชน ใช้หลักการของ CBMC ติดใจ ซื้อซ้ำและก็บอกต่อเนาะ
ในหลักสูตร CBMC เนี่ยจะ มีความ เชื่อหรือว่ามีวัฒนธรรมตรงกันว่าเราเชื่อว่าทุกคนเป็นหนังสือมีชีวิตดังนั้นการเรียนรู้ของ CBMC จึงเป็นการเรียนรู้ด้วยการใช้ประสบการณ์จริงของแต่ละคนเป็นเนื้อหาของการเรียนเอาความจริงของแต่ละคนเอาประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ใช้เครื่องมือฮ้องว่ากระจกสี่บานเป็นการสะท้อนความคิดเป็นการสะท้อนความเห็นรู้จากบุคคลหนึ่งไปอีกบุคคลหนึ่งไปอีกบุคคลหนึ่ง
ยินดีที่วันนี้เราได้มาร่วมเรียนรู้นะคะจัดกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการหน้าบ่อเกลือวิวที่ท่านดร.ทวนอุปจักรนะคะท่านได้ให้เกียรติเป็นวิทยากรกระบวนการนะคะในเรื่องของการเป็นกระจกบานสำคัญในการขับเคลื่อนนะคะในการริเริ่มสร้างสรรค์ให้เกิดผู้นำชุมชนนะคะซึ่งวันนี้ผู้นำชุมชนในนามของ CBMC Nan เองนะคะหรือแม้กระทั่งนวัตกรที่เรียกว่าตัวเองว่า CIBMC ซึ่งมีองค์ความรู้มีศักยภาพมีความเก่งของตนเอง
สินค้าแต่ละตัวที่เขามีทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นกระบวนการของการชวนคนอื่นเข้ามาเรียนรู้ร่วมบ่จะเป็นสิ่งที่เขาอยากขายแต่เป็นสิ่งที่เขาอยากจะเชิญชวนเข้ามาเรียนรู้ร่วมกระบวนการของการสื่อสารของสินค้าทุกตัวเนี่ยพูดเป็นการสื่อสารแบบตรงความจริงบ่หลอกลวงอันสุดท้ายท้ายสุดกระบวนการของการพัฒนาเนี่ยเพิ่นฮ้องว่ากระบวนการไม่ล้ำหน้าไม่ล้าหลังจะต้องเป็นสินค้าที่อยู่กับชีวิตจริงบ่ได้อยู่กับจินตนาการแบบล้ำหน้ากระบวนการของการเรียนรู้ร่วมไปกับลูกค้าเป็นการไปพร้อมๆกันฉะนั้นความสำเร็จเราก็จึงจะไปถึงเป้าหมาย
ก็หลังจากที่มาเจอกับเชฟทวนเนาะที่บ่อเกลือวิวรีสอร์ทนี่นะครับตั้งตอนนั้นเนี่ยทำอยู่3เมนูครับมีห่อหมกมีแกงคั่วเนาะแล้วก็มีหอยอบชีสเนาะที่ได้ตามไปก็คือว่าได้ความรู้เนาะได้องค์ความรู้ได้อันอย่างใหม่ๆแล้วก็ได้เมนูอาหารกลับไปเนี่ยได้ตัวนี้ไปประกอบอาชีพแล้วก็ทำที่ของตัวเก่าที่บ้านนะครับ
เฮาได้เรียนรู้หยังหลายๆอย่างจากดร.โทนนะแบบว่า3วันเนี่ยเป็น3วันที่คุ้มค่ามากที่เรามาแต่มาแล้วแบบมันเหมือนห้องไปสู่ถ้าเป็นอีบุ๊กก็เป็นอีบุ๊กที่แบบว่าคุ้มค่ามากๆอะเจ้ามีร่องรอยที่แบบประวัติศาสตร์ดร.เปิ้นเล่าให้ฟังว่า20กว่าปีที่เปิ้นทำมาเนี่ยมีหลุมดำแต่เปิ้นสอนให้เฮาคือยกตัวอย่างให้เฮามองข้ามว่ากระจกสี่ด้านที่เปิ้นสะท้อนถึงเฮาหันนี่มันเป็นอะหยังที่แบบบ่ฮู้จะอู้จะได้อะมันว้าวสุดๆอะอู้แล้วน้ำตาจะไหลแต่เนาะ
ผลผลิตที่การันตีคุณภาพของเราตอนนี้ก็คือของ CBMC ผลิตภัณฑ์ในชุมชน ผลิตโดยคนในชุมชน ใช้หลักการของ CBMC ติดใจ ซื้อซ้ำและก็บอกต่อเนาะแล้วก็เป็นตัวอย่างของหลายคนที่ทำได้นะ ใช้เป็นนะ และก็เห็นผลจริงๆ จากการนำ CBMC มาใช้ในชีวิตประจำวัน
วันนี้ชาตัวนี้จะถูกผสมผสาน งานที่เราทำมาเนี่ยมาเป็นชาหนึ่งถ้วย ชาอันนี้จะเป็นผลผลิตของพ่อหมอชาใบหม่อนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะเติมเสน่ห์ให้เขา ในถ้วยจะเห็นว่ามันมีน้ำผึ้งจากไหนนะครับอำเภอบ้านหลวงเป็นน่านใต้เนาะ ซึ่งน้ำผึ้งนี่นะครับเป็นน้ำผึ้งออร์แกนิกโดยเฉพาะที่นั่นนะเขาปลูกทุเรียน ฉะนั้นน่ะน้ำผึ้งตรงนี้ จะเป็นน้ำหวานมาจากดอกทุเรียน ข้างในนี้จะเห็นว่ามีอัญมณีน่านใต้อยู่ข้างในนี่ก็คือ พริกไทยดำ ซึ่งมันจะมาดื่มกับชาใบหม่อนได้ยังไง วันนี้เราจะมาริมลองรสชาติตรงนี้ดูที่ขาดไม่ได้เลยจะเห็นว่าโดยที่บ่อเกลือเนี่ยนครน่านเนี่ยนะครับมีเกลือสินเธาว์บนภูเขาเปรียบเสมือนทองคำขาวนะครับในเกลือเนี่ยเขาจะฝังประวัติศาสตร์ไว้เยอะแยะมากมายเลยฉะนั้นเราจะเอามาผสมในน้ำผึ้งอัญมณีน่านใต้ แล้วที่สำคัญพริกไทยมีรสเผ็ดร้อนนะครับแล้ว เวลาคนทางเหนือเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยถ้าใส่เสื้อผ้าพื้นบ้านแบบไทยลื้อเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะเพิ่มอรรถรสในการดื่มผลผลิตหรืออัญมณีของน่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ที่อยู่ในชาเนี่ยคือเป็นยานะครับมันจะเข้ากับพ่อหมออะไรที่ตั้งใจที่จะให้ยาเพื่อสุขภาพทางอ้อมคิดค้นคัดสรรเอามารวมอยู่ในถุงตัวนี้เห็นไหมครับว่าเวลาทานชาเนี่ยอย่าลืมแม่แจ่วนะเห็นไหมอันนี้คือ เห็นไหมครับผ้ากับอาหารมันยัง เลื้อยเข้าหากันได้ลงตัวมันต้องผ่านเวทีเนี่ยครับ CBMC เพราะเราจะรู้วิธีจัดการวิธี process ความเป็น format ของเขาว่าการผสมผสานเนี่ยฉะนั้นกระจกหลายแพลตฟอร์มหลายบานเนี่ยมันก็เลยมารังสรรค์เป็นอาหารเพื่อสุขภาพถ้วยนี้ได้นะครับ
ถือว่างานวิจัยครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ 4 ที่ร่วมกันนะคะออกแบบทดสอบประเมินนะคะแล้วก็ได้โอกาสดีๆที่ลูกค้านะคะที่ได้มาเยือนห้องปองซานี้นะคะและเครือข่ายผู้ประกอบการจิตอาสาบริเวณการค้าขายของจริงในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยงานวิจัยชิ้นนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสนะคะเชื่อมโยงแพลตฟอร์มที่ไปอยู่ในมือถือใช้ได้ง่ายๆส่งต่อข้อมูลสินค้าแผนที่นะคะสินค้าและข้อมูลสินค้าของเราชาว CBMC น่านเนี่ยไปยังทุกท่านที่จะสนับสนุนนะคะแล้วก็อยากรู้จักอยากทำความเข้าใจหลักสูตรอยากทำความเข้าใจสินค้าอยากมีข้อมูลต่างๆสนับสนุนสังคมชุมชนนะคะก็ขออนุญาตให้ติดตามนะคะแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า TBMC Nan ของเรานะคะเป็นการสนับสนุนชุมชนน่านค่ะขอบคุณค่ะ